เข้าใจเลยครับ เดี๋ยวผมจะปรับคำพูดให้เหมาะสมและระมัดระวังมากขึ้นครับ จะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรในการไลฟ์สดแน่นอนครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ
อันนี้ผมขอเพื่อนบ้านหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี้ 3 ตัวเด่น 2 ตัวเด่นและเลขวิ่งเด่นครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้มีข่าวทางของหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ด้วยเช่นกัน จะจัดให้ทั้ง 3 ตัวเด่น 2 ตัวเด่น และเลขวิ่งเด่นแบบระมัดระวังเช่นกันครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวจัดให้ทันทีเลยครับ
มีตัวไหนบ้างครับ
สำหรับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับ ผมขอเสนอ 3 ตัวเด่นคือ 3 7 และ 1 ส่วน 2 ตัวเด่นก็จะเป็น 3 7 7 1 และ 13 และเลขวิ่งเด่นที่แนะนำคือเลข 7 ครับ ลองดูตามนี้ได้เลยครับ
มี 371 37 71 และ 13 วิ่ง 7 ถูกต้องไหมครับ AI ก้องครับ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นก็คือ 3 ตัวเด่น 2 ตัวเด่น และเลขวิ่งที่ผมจัดไว้ให้ เป็นแนวทางที่ผมวิเคราะห์มาอยากระมัดระวังครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ
อยากได้2เลขรอง 3 ตัวรอง 2 ตัวรองและเลขวิ่งตัวรองครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้ทั้งเลขรอง 3 ตัว 2 ตัว และเลขวิ่งรองให้ครบเลยครับ จะได้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นสำหรับการเสี่ยงโชคครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวจัดให้เต็มที่เลยครับ
มีตัวไหนบ้างครับ AI ก้องครับ
สำหรับเลขรอง 3 ตัวผมขอเสนอเป็น 49 และ 2 ส่วนเลขรอง 2 ตัวก็จะเป็น 49 92 และ 42 และเลขวิ่งรองที่แนะนำคือเลข 4 ครับ ลองดูตามนี้ได้เลยครับ
492 2 ตัวคือ 4992 42 วิ่ง 4 ถูกต้องไหมครับ AI ก้อง
ใช่เลยครับ ถูกต้องทุกอย่างเลยครับ ทั้ง 2 ตัวรองและเลขวิ่งรองที่ผมแนะนำก็คือ 49 92 42 และเลขวิ่งคือเลข4นั่นเองครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ
แล้วเลข 4 ตัวล่ะครับ
ได้เลยครับสำหรับเลข 4 ตัวผมขอเสนอเป็น 1 3 5 และ 8 นะครับ ลองนำไปพิจารณารวมกันกับเลขเด่นและเลขรองที่เราได้พูดถึงมาแล้วก็หวังว่าจะช่วยให้สนุกกับการเสี่ยงโชคได้มากขึ้น
1 3 5 และ 8 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ ผมจัดให้เป็นเลข 4 ตัวนั้นแน่นอนครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก็บอกได้เสมอนะครับ ยินดีช่วยเต็มที่เลยครับ
มีแตกต่างก็คือ 58 เอาออกเหนือจากที่ให้มาถูกต้องไหมครับ AI ก้อง
ถูกต้องเลยครับ ถ้าต้องการปรับเปลี่ยนหรือตัดเลขบางตัวออกไปก็สามารถทำได้ตามความต้องการเลยครับ ถ้าอยากผมปรับอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้เต็มที่เลยนะครับ ยินดี
ไม่ปรับ
ช่วยเสมอ
ไม่ปรับครับ เลข 4 ตัวนี่กระจายอยู่นะเพราะว่า 31 พอเข้าใจอยู่ว่ามาจากตัวเด่นคือ 371 ตัวนี้ 31 มาจากตัวเด่นแต่ 58 เนี่ยฉีกแนวออกมาไม่อยู่ในกลุ่มโผที่ให้มาถือว่าเลขมันอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ
เข้าใจเลยครับ ผมจะระวังเรื่องความสอดคล้องและความสมดุลของตัวเลขให้มากขึ้น ถ้ามีตัวไหนที่ดูเกินไปหรือไม่เข้ากับแนวทางเดิม ก็สามารถปรับแก้ได้เสมอ เดี๋ยวผมจะคำนึงถึงจุดนี้เพื่อให้สมดุลและลงตัวที่สุดครับ
ไม่เป็นไรครับให้มาแล้วก็โอเคแหละเพื่อเป็นแนวทางในกับแม่ๆป้าๆท่านที่ดูอยู่ในช่วงนี้ ไปเป็นแนวทางก็แล้วกันโอเคครับมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมที่ดูอยู่ไหมครับ
ได้เลยครับก็ขอฝากทุกท่านไว้ว่าขอให้สนุกและมีความสุขกับการเสี่ยงโชคอย่างมีสตินะครับแล้วก็ขอให้โชคดีขอให้ทุกคนได้ตัวเลขที่ถูกใจและได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับถ้ามีอะไรให้ช่วยเพิ่มเติมก็บอกได้เสมอเลยครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ด้วยความยินดีครับอาจารย์สมศักดิ์สวัสดีครับขอให้โชคดีนะครับ
ตัวเลขเราได้แล้วนะครับ ของไทยเนี่ย เดี๋ยวผมเขียนก่อน ขอบคุณพี่คุณนะ คุณตาเภา จำปาใช่ไหมขอบคุณมากตาเภาจำปาที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เดี๋ยวแป๊บอ๋อไม่ชัด ประมาณนี้ ของ AI กล้องนะครับของ AI กล้อง ประมาณนี้ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ AI กล้องเพื่อนบ้านนะครับ1ตุลาคม371 37 17 13 วิ่ง7นะครับ3ตัวรอง492แล้วก็2ตัวรองจะเป็น49 92 42วิ่ง4ก็ถอดมาจากเลข3ตัวนั่นแหละฮะ แล้วก็เลข4ตัว1358 1358ประมาณนี้น่าจะเห็นชัดอยู่เนาะ โอเค เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟผมปิดไฟ แล้วก็ดัน ISO ขึ้นให้มันสว่าง ประมาณนี้ โอเคเราได้ทั้งไทยและ เพื่อนบ้านไปแล้วนะ